สวัสดีค่ะทุกคนดิฉันนางสาววันธิดาแสงสุระนะคะครูโรงเรียนชุมชนสว่างวิทยาค่ะ วันนี้จะนำทุกท่านรับชมการเตรียมความพร้อม ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ค่ะ โรงเรียนชุมชนสว่างวิทยาของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 อาคารเรียนค่ะ ซึ่งพร้อม 2 อาคารและไม่พร้อมอีก 1 อาคารค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมอาคารแรกก่อนเลยนะคะ อาคารแรกของเรานะคะ คืออาคารสีม่วงที่ดิฉันยืนอยู่ณขณะนี้นะคะ ภายในอาคารจะมีห้องคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งภายในห้องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีความพร้อมในการเรียนการสอนและรองรับนักเรียนทุกคนเลยค่ะ และนอกจากอาคารสีม่วงของเรานะคะ จะเป็นอาคารของห้องเรียนคอมพิวเตอร์แล้ว ยังเป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้นระดับอนุบาล และนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศของอาคารสีม่วงของเราเลยนะคะ บอกว่าทุกห้องเรียนเนี่ยมีความพร้อมมีจอโทรทัศน์สำหรับนักเรียนทุกๆ คนเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศการสอนของนักเรียนชั้นประถมค่ะ นี่นะคะ ห้องเรียนมีความสะอาดเรียบร้อย บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ อันนี้คือห้องเรียนของนักเรียนชั้นป .5 นะคะ ต่อไปนะคะที่ดิฉันกำลังเดินอยู่นี้นะคะ เป็นสะพานเชื่อมนะคะ ระหว่างอาคารสีม่วง และอาคารไม้นะคะ ซึ่งอาคารไม้ของเรานะคะ จะเป็นอาคารสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาค่ะ ซึ่งแต่ละห้องเรียนนะคะ เราจะมีทีวีจอ LED นะคะ รองรับในการเรียนการสอนของนักเรียนนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคุณครูทุกท่านอีกด้วยค่ะ บรรยากาศของห้องเรียนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ และด้านหลังของดิฉันตอนนี้นะคะ ก็คืออาคาร 3 ชั้น เป็นอาคารที่ไม่พร้อมในการจัดการเรียนการสอน เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าทำไมอาคารนี้ถึงไม่พร้อมนะคะ และอาคาร 3 ชั้นของเราถือว่าเป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดและสามารถรองรับนักเรียนได้เยอะที่สุดนะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังเดินผ่านสะพานเชื่อมระหว่างอาคารไม้ไปยังอาคาร 3 ชั้นนะคะ อาคารนี้นะคะของเราทุกท่านจะเห็นได้ว่าเราปิดใช้งานแล้วนะคะ เนื่องจากสภาพที่ไม่พร้อมของตัวอาคารทั้งความทรุดโทรมที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ เราก็จะเห็นว่าทั้งหมดนี้ ยกตัวอย่างนี้นะคะ กระเบื้องที่แตกนะคะ เรากลัวว่าจะเป็นอันตรายกับนักเรียนก็เลยต้องปิดปรับปรุงนะคะ และยังเป็น นี่นะคะรอยร้าวบริเวณบันไดนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนมาใช้เราก็เกรงว่าจะเกิดอันตราย โรงเรียนนะคะเลยมีนโยบายให้เราปิดใช้อาคารนี้นะคะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาบริเวณอาคารนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนของเรานะคะ และยังมีอีกหลายจุดที่เกิดรอยร้าว ทุกห้องเรียนในอาคาร 3 ชั้นนะคะ มีรอยร้าวเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งไม่ปลอดภัยทั้งต่อตัวครูและต่อนักเรียนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาทุกท่านไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะของรอยร้าวบริเวณอาคาร 3 ชั้นนะคะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศของอาคาร 3 ชั้นที่เราตอนนี้ไม่ให้นักเรียนเข้ามาใช้แล้วนะคะหนึ่งจุดตรงนี้ค่ะ เสาหลักของอาคารเรียนนะคะ ก็จะมีรอยร้าวแล้วก็รอยแตกที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็คืออาคารทั้ง 3 อาคารของโรงเรียนชุมชนสว่างวิทยาค่ะ และด้านหลังนะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเต็นท์นะคะที่โรงเรียนของเรานำมาจัดตั้งไว้ เพื่อเป็นทางเชื่อมทางเดินให้กับนักเรียนระหว่างอาคารเรียนกับโรงอาหารค่ะ ตอนเที่ยงที่นักเรียนเดินผ่านจะได้ไม่ต้องตากแดดมากนะคะ เพื่อป้องกันการเป็น heat stroke ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังการเตรียมความพร้อมประจำปีการศึกษา 2567 ภาคเรียนที่ 1 โรงเรียนชุมชนสว่างวิทยา ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ